หนิง สาวสวยวัยยี่สิบสอง ผิวขาวหุ่นดี ลูกสาวเจ้าของโรงแรมดังระดับห้าดาว ในเกาะภูเก็ต กำลังนอนดูซีรีส์เกาหลี อยู่บนเตียงสีขาวอันใหญ่ ในห้องนอนแสนหรู ในชุดนอนซาตินสีดำ ที่เนื้อผ้าเป็นมันเลื่อม ตัดกับผิวขาวเนียนละเอียดของเธอ เธอนอนดูซีรีส์เกาหลีที่เธอชอบ มีฉากพระเอกกำลังจะจูบกับนางเอก ในร้านขายกระเป๋า แล้วเธอก็ค่อยๆเอื้อมมือบางนุ่มของเธอ มาเกาหัว กระเป๋ารุ่นนี้ในร้านที่นางเอกใช้เนี่ย ทำไมสวยจัง ยี่ห้อลุยซะด้วย ถ้าได้เป็นเจ้าของสักใบ เดินถือไปไหนมาไหนคงจะมั่นใจสุดๆไปเลย คิดได้ดังนั้นหนิง ที่อยู่ในชุดนอนสีดำ สั้นเหนือเข่า ก็รีบพาร่างบางขาวเนียนละเอียดของเธอ ไปที่ห้องของแม่เธอ ที่เป็นแม่ไม้สาวพราวเสน่ห์ เพื่อที่จะได้ขอตังค์สักแสนสองแสน ไปซื้อกระเป๋ายี่ห้อลุย พอมาถึงห้องแม่ของเธอ เธอก็ได้ยินเสียงแม่ของเธอพูดเบาๆ แดน ใกล้จะเสร็จหรือยัง ทำนานแล้วนะ ใกล้แล้วล่ะครับ คุณนาย จากนั้นหนิงก็รีบเคาะประตูห้องแม่ของเธอ แม่ของเธอก็เดินมาเปิดประตูห้องด้วยใบหน้าที่แดงก่ำ เหงื่อเปียกชุ่มไปทั่วไหล่ผม และเธอก็หันไปมองคนรับใช้หนุ่มที่อยู่ในห้อง แล้วก็พูด แดน กลับไปก่อนนะ วันหลังค่อยมาซ่อมแอร์ให้ใหม่ ครับ คุณนาย หนิง มาเคาะประตูห้องแม่ทำไมดึกดึกดื่นดื่นเนี่ย แดนกำลังจะซ่อมแอร์ให้แม่เสร็จอยู่พอดีเลย อารมณ์เสียจังเลยอะ หนูอยากได้กระเป๋า ยี่ห้อลุยอะค่ะแม่ หนูขอตังค์แม่สักแสนสองแสนนะคะ แม่หนิงก็มองหนิงด้วยความไม่พอใจ นี่หนิง ลูกชักจะใช้เงินไม่รู้ค่ามากเกินไปแล้วนะ เดือนที่แล้วอ่ะ แม่เพิ่งจะซื้อรองเท้าให้คู่ละสามแสนเอง ถ้าอยากได้กระเป๋าอีกอ่ะ ต้องไปทำงานเป็นพนักงานในโรงแรมแม่สักสองสัปดาห์ โดยห้ามบอกใครให้รู้ว่าเป็นลูกสาวของเจ้าของโรงแรมอย่างแม่นะ ทำได้ไหมล่ะ แม่อ่ะ เอาจริงเหรอคะเนี่ย จากนั้นหนิงก็ต้องไปทำงานเป็นพนักงานในโรงแรมของแม่ตัวเอง ด้วยความอยากได้กระเป๋า เธอทำงานช่วงแรกๆก็โดนกลั่นแกล้งจากหัวหน้าพนักงานสาวใหญ่ที่ใส่แว่น เพราะว่าหมั่นไส้ในความสวยงามของเธอ แต่ก็ยังดีที่มีน้อย พนักงานหนุ่มรูปหล่อกล้ามโต ที่เพิ่งเข้ามาเป็นพนักงานที่นี่ได้ไม่นาน คอยช่วยเหลือดูแลหนิง จนคุณหนูที่ปลอมตัวมาเกิดตกหลุมรักน้อยพนักงานหนุ่ม จนทั้งสองแอบคบหาดูใจกัน แล้ววันนี้ที่โรงแรมอ่ะก็มีการจัดงานเลี้ยงใหญ่โต เสี่ยสนผู้มีอิทธิพลกว้างขวาง แล้วก็พัวพันกับยาเสพติด แถมยังเป็นคู่แข่งทางธุรกิจกับแม่ของเธอ ก็มาร่วมงาน หนิงก็เอาไวน์ไปริน ให้เสี่ยสนตามหน้าที่ของพนักงาน พอเสี่ยสนเห็นหนิงเข้าถึงก็ทำตาโตอดใจไม่ไหว ในความขาวเนียนของเธอ เอื้อมมือหนาที่สั่นเทามาจับชายกระโปรงสั้นสีดำของพนักงาน แล้วก็พูดเสียงสั่น ขาน้องนางเนี่ยเนียนกว่าใคร สนใจไปกินขนมอร่อยห้องเสี่ยไหม หนิงก็ตกใจ ปล่อย ปล่อยหนิงนะ แต่เสี่ยสนก็ไม่สน ดึงร่างบางนุ่มของเธอเข้าไปกอด โดยที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเพราะเกรงกลัวอิทธิพล จนน้อย พนักงานหนุ่ม เดินออกมาพอดีแล้วเห็นเข้า เลยรีบวิ่งเข้าไปช่วยหนิง แล้วก็ต่อยไอ้เสี่ยสนจนมันปากแตก เสี่ยสนแค้นมาก สั่งลูกน้องให้ออกตามไล่ล่า แล้วก็สั่งเก็บคนทั้งคู่ น้อยพาหนิง ลูกคุณหนูที่ปลอมตัวมา วิ่งหนีไปที่หลังร้าน จนเจอเข้ากับพนักงานในร้านสองสามคน ที่หน้าตาโหดๆ หนิงก็รีบเข้าไปขอความช่วยเหลือ พี่คะช่วยหนิงด้วย พวกเรามีเรื่องกับเสี่ยสน เสี่ยสนมันลวนลามหนิงค่ะ เสี่ยสนน่ะ ลูกพี่ของพวกข้าเอง เองน่ะไปมีเรื่องกับเสี่ยสนน่ะ ก็เหมือนมีเรื่องกับพวกข้าแหละ แล้วพวกมันก็เข้ามารุมจะทำร้ายน้อย จนหนิงสาวสวยคุณหนูที่อาจปลอมตัวมาก็ตกใจ ถึงกับยืนตัวสั่น เกาะไหล่น้อยพนักงานหนุ่มรูปหล่อ ข้าจะบอกอะไรให้พวกเองรู้ พวกข้าแฝงตัวมาเป็นพนักงานในโรงแรมเนี้ย เพื่อมาขโมยของแขกที่โรงแรมนี้เองแหละ โรงแรมนี้จะได้เสียชื่อ แขกอะจะได้พากันไปพักในโรงแรมเสี่ยสน ลูกพี่ของข้า เป็นไงล่ะ แผนของลูกพี่ข้าเฉียบมะ แล้วพวกมันก็มองมาทางหนิงคุณหนูสาวสวยหุ่นดี ว่าแต่ว่านางสาวพนักงานคนเนี้ยทำไมผิวพรรณหน้าตามันสวยยังกับคุณหนูเลย นี่น่าล่ะ เสี่ยสนนะเลยอดใจไม่ไหวอยากได้ ไหนๆก็จะต้องตายละ ขอพวกพี่มีความสุขด้วยหน่อยนะ น้องสาว แล้วพวกมันก็เดินย่างสามขุมเข้ามา พร้อมกับมีดขาววับในมือ จนหนิงกลัวจนตัวสั่น น้อย เราไม่รอดแน่เลย ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้นายต้องมาตายกับฉัน ไม่เป็นไรหรอก ยังไงผมอะก็ต้องช่วยคนที่ผมชอบ จากนั้นไอ้คนชั่วที่เดินมาก็หัวเราะชอบใจ มาบอกชอบอะไรกันตอนนี้วะ ใกล้จะตายแล้วยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ เดี๋ยวพวกข้าจะทำให้แฟนของแกมีความสุขให้แกดู อย่าอกแตกตายไปก่อนล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าสิ้นเสียงหัวเราะ ร่างใหญ่กำยำของน้อยก็พุ่งทะยานเข้าไปหาพวกมันอย่างรวดเร็ว โดยไม่เกรงกลัวต่อมีดในมือของพวกมัน พวกมันจ้วงแทงน้อยแต่ละที ก็แทงไม่โดน น้อยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน น้อยหลบหลีกรวดเร็ว ปานสายฟ้าแลบต่อสู้เก่งกาจ ราวกับผ่านการฝึกฝนมาอย่างโชกโชน เกินวิสัยที่พนักงานโรงแรมธรรมดาจะทำได้ แล้วก็จัดการพวกมันจนหมดสภาพลงไปนอนสะบักสะบอมอยู่กับพื้น หนิงก็มองน้อยด้วยความแปลกใจว่าทำไมน้อยเก่งขนาดนี้ นี่นายเป็นใครกันแน่อะ ผม น้อย ร้อยตำรวจเอก อยู่กองปราบปรามครับ ผมปลอมตัวมาหาข่าวเกี่ยวกับสี่ศูนย์กับลูกน้อง พอได้ยินว่าไปพัวพันเกี่ยวกับยาเสพติดครับ จากนั้น น้อยร้อยตำรวจเอก ก็จับกุมเสียศูนย์กับลูกน้อง เข้าห้องขังไป แล้วหนิงกับน้อย ร้อยตำรวจเอก ก็ได้ไปนั่งคุยกันอยู่ที่ริมทะเลในพื้นที่ส่วนตัวของโรงแรม นายจับคนร้ายได้แล้วอะ ต่อไปเนี้ยนายอะก็คงจะออกจากที่นี่แล้วสินะ ไปทำงานเป็นร้อยตำรวจเอกของนายต่อสิ คงลืมความสัมพันธ์กับพนักงานสาวธรรมดาธรรมดาอย่างฉันละสิ ไม่หรอกครับหนิง คุณคือรักครั้งแรกของผม คุณแต่งงานกับผมเถอะนะครับ แล้วหลังจากนั้นหนิงกับน้อยร้อยตำรวจเอกก็มองตากัน แล้วก็โน้มใบหน้าที่แดงก่ำเข้ามาหากัน จนได้ยินเสียงลมหายใจที่หอบถี่ของแต่ละฝ่าย แล้วก็จูบกันอย่างไม่อายพระจันทร์ที่กำลังมอง แล้วคนทั้งคู่ก็มีความสุขกัน ครั้งแล้วครั้งเล่าเหมือนสายคลื่นที่ซัดสาด โดยที่ไม่มีที่สิ้นสุด จนคนทั้งคู่ นอนกอดกันอย่างไร้เรี่ยวแรง โดยที่น้อยร้อยตำรวจเอกไม่รู้ตัวเลยว่าคนที่ตัวเองมีความสัมพันธ์รักอยู่ด้วยนั้น เป็นถึงลูกสาวเจ้าของโรงแรมระดับห้าดาวของเกาะภูเก็ต พอจะรู้ก็ถึงวันแต่งงาน เพราะเธอได้จัดงานอย่างใหญ่โตที่โรงแรม แล้วก็เปิดเผยฐานะของตัวเอง ทำให้น้อยร้อยตำรวจเอก แอบเคืองเธอนิดๆ คืนนั้นหลังแต่งงาน น้อยร้อยตำรวจเอกก็เลยลงโทษหนิงอย่างหนักหน่วง โทษฐานที่ปิดบังสถานะของตัวเองจนเจ้าสาวป้ายแดงอย่างหนิงเนี่ยแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงเหลือเลย จนต้องนอนกอดเจ้าบ่าว แล้วพูดเข้าข้างหูเบาๆ ลุงเนี้ยฉันไม่แต่งงานด้วยหรอก คนอะไรไม่รู้ ขี้แกล้ง จากนั้นน้อย เจ้าบ่าวป้ายแดงก็หอมแก้มเจ้าสาว ผมรักคุณนะครับ แล้วทั้งคู่ก็นอนหลับไปอย่างมีความสุข